อ่านะต่อไปเป็น on demand ที่สี่นะตัวอย่างที่สอง นะดังต่อไปนี้ค่ะนะหาการอนุพันธ์ของ y ที่กำหนดให้นะฮะก็จะเป็น dy by dx นะก็จะกลายเป็น d by dx ของ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลงเล็บปิดยกกำลังสามไป นะเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีสองพจน์นะถ้าครูใส่วงเล็บไปเนี่ยจะเห็นชัดเจนขึ้นนี่ นะตัวนี้ก็จะเหมือนกับหน้าแล้วก็หลัง นะหน้ากับหลังนั่นเองนั้นจากสูตรการ ดิฟผลคูณของเราก็คือหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า อ่าหน้า หน้าก่อนเนาะหน้าเฉยๆไปก่อนนั่นเองนะฮะหน้าก็เขียนไปหน้า สาม เอ็กซ์ กำลัง ดิฟหลัง ดิฟส่วนหลัง x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ เนี่ยนะ นะแล้วก็บวกด้วยหลัง ดิฟหน้า ดิฟหน้าไปเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้แค่นั้น ดิฟผลคูณนะฮะจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมานะไอตัวไหนที่มันไม่ได้มีเครื่องหมายดิฟตามที่เราท่องแล้วใส่ไปเราก็ไม่ต้องดิฟก็ทิ้งไว้ตามเดิม นะดิฟสำหรับตัวถัดไปนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นเป็นฟังก์ชันที่มียกกำลังอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักการก็คือ ดิฟนอกแล้วก็ดิฟในอ่าดิฟนอกก็ กลายเป็นสาม วงเล็บ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ นะยกกำลังสามลบหนึ่งแล้วก็เหลือสองไปแล้วก็อย่าลืมดิฟไส้ด้วยหรือว่าดิฟในนั่นเองนะ ก็กลายตัวนี้จะเป็น x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ดิฟนอกก็คือเหมือนดิฟข้างนอกมันดึงเลขชี้กำลังลงมาและส่วนตัวเลขชี้กำลังอันเดิมก็ลดลงไปหนึ่ง นะฮะ เหมือนกับเราดิฟไอตัว x ยกกำลัง n นะฮะแล้วก็แต่มันจะมี อีกนิดนึงคือเราต้องมาดิฟตัวไส้และดิฟตัวข้างในมันอีกทีนึงในวงเล็บนั่นเองนะฮะ จากนั้นก็ บวกด้วยนะฮะบวกด้วย บวกด้วยนะฮะ ไม่มีเครื่องหมายดิฟก็ทิ้งไว้ตามเดิม อ่าดิฟที่ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่นะฮะสามก็เป็นค่าคงที่อยู่เฉยๆไป นะจากนั้นดิฟที่ x กำลังสี่ก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม นี่คูณกันเป็นสามคูณ สี่ กำลังสามไป เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปได้ เท่ากับนะฮะ อันนี้เราอาจจะทำการอนุพันธ์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยคูณทีเดียวก็ได้ เนาะ ดิฟตัวหลังนะฮะตัวหลังก็ดิฟเข้าไปทีละตัวเลย อืมเดี๋ยวครูใช้สี นี้ละกัน ดิฟไปที่ x กำลังสองนะฮะเราจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วเราก็ดิฟไปที่นี่ สอง เอ็กซ์ เราก็จะได้เป็นบวกสองคูณหนึ่ง เนาะสองเป็นค่าคงที่เราก็ดึงไว้ส่วนนะฮะ ในกรณีของ x เนี่ยอนุพันธ์ไปก็คือจะได้หนึ่งออกมานั่นเองนะคะ บวกด้วยนะคะ นะ บวกด้วยเนาะ ตรงนี้เราก็จะเป็นนะฮะ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสาม สาม สี่เป็นสิบสองเนาะ สิบสอง x กำลังสามนั่นเอง จากนั้นก็อันไหนที่มันคูณหากันได้เราก็จะจับคูณนะนะครูก็จะนะจัดการคูณนะเสียงแหบนิดนึงนะฮะ จัดการคูณตรงนี้นะฮะเข้าไปกับตัวข้างหลัง เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเขียนทีละขั้นตอนก็ได้ก็จะกลายเป็น เก้า x กำลังสี่ดึงตัวข้างหลังมาเขียนไว้ใกล้ๆแล้วกัน สอง x บวกสอง นะฮะแล้วก็ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองแล้วก็เขียนไว้ต่างหาก แล้วก็บวกด้วย สิบสอง x กำลังสามวงเล็บ x กำลังสองบวก สอง x กำลังสามทั้งหมดกำลังสาม เรียบร้อยประมาณนี้ ก็จะกลายเป็นอันนี้จับคูณเข้าไปนะฮะกลายเป็น สิบแปด x กำลังห้าบวก สิบแปด x กำลังสี่ นะฮะแล้วก็จะมี x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองตัวนี้ไว้แล้วก็บวกด้วยนะ สิบสอง x กำลังสาม x กำลังสองบวก สอง x กำลังสาม จริงๆจัดพจน์ได้อีกนะฮะก็เดี๋ยวให้นักเรียนลองจัดพจน์ด้วยตนเองก็ได้จริงๆจัดพจน์ได้อีก แล้วก็ดึงตัวร่วมออกก่อนแล้วก็จัดพจน์อีกได้นี่อาจจะดึงตัวนี้ออกนะฮะนี่ นี่นะมันมีเหมือนกันใช่ปะฮะดังนั้นเราอาจจะดึงออกมากลายเป็นมันข้างหลังมีสามเนาะแต่ข้างล่างข้างหน้ามีแค่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะดึงออกมาได้แค่กำลังสองนะฮะก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ในวงเล็บนี้ก็จะเหลือนะฮะสิบแปด x กำลังห้า บวกด้วยนะฮะ สิบแปด x กำลังสี่ บวกกับ สิบสอง x กำลังสามวงเล็บ นะฮะ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ประมาณนี้ จากนั้นนะฮะก็อาจจะทำต่ออีกนิดนึงเนาะ เป็น x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะคะ ข้างในนะอันไหนเปิดวงเล็บได้แล้วก็เปิดไปเลยนี่ก็เปิดวงเล็บเลยก็ได้กลายเป็น สิบแปด x กำลังห้า บวก สิบแปด x กำลังสี่เอาตัวนี้แจกแจงเข้าไป ก็จะกลายเป็นบวกนะ สิบสอง x กำลังห้า บวกกับ ยี่สิบสี่ เออโทษที ยี่สิบสี่ x กำลังสี่ นี่ อันไหนที่มันเป็นพหุนามคล้ายแล้วก็จัดการกันได้นี่ตัวนี้นะ ก็จะกลายเป็นสามสิบ x กำลังห้านะฮะ ตัวนี้กับตัวนี้ นี่ เป็นสี่สิบสองนะฮะ บวกสี่สิบสอง x กำลังสี่ อ่ะก็เรียบร้อยประมาณนี้นะคะเนาะหรืออาจจะมีการแปลงพจน์อะไรต่อก็ได้เนี่ยเราอาจจะต่อยอดไปอีกทีนึงก็ได้โอ้โหก็จะประมาณนี้ สำหรับตัวอย่างที่สองนะคะเดี๋ยวเราต่อตัวอย่างที่สามนะวันนี้จะมีสักสามตัวอย่างเนาะ